สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมันจะมาปรับปรุงแปลงผักเก่านะคะ เพราะว่าซื้อต้นกล้ามาใหม่นะคะ ไม่มีเวลาเพาะก็เลยซื้อต้นกล้ามาใหม่ แล้วก็แปลงผักเก่าเนี่ยผักมันไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ มาปรับปรุงแปลงผักเก่า แล้วก็ปรับปรุงดินนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยน ให้แปลงผักให้มันดูง่ายนะคะ สะดวกง่ายต่อการไปดูแลนะคะ ซึ่งมันง่ายมากเพราะว่ามันเป็นอิฐบล็อกนะคะ มันเป็นอิฐบล็อกแล้วเราก็สามารถปรับเปลี่ยนอิฐบล็อกให้มันเป็นรูปทรงนะคะ ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวเราจะทำยังไงกันบ้างไปดูกันได้เลยนะคะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องถอนผักเก่าทิ้งให้หมดก่อนนะคะ ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่า น้องต้นไม่สมบูรณ์ หรือถ้าสมมติว่า มันยืดต้นมันยืดนะคะ เราก็ไม่ต้อง ทนปลูกต่อไป เพราะว่าเขาไม่สวย แล้วการเจริญเติบโตก็จะแคะแกน เอาถอนออกมาเนี่ยก็กินได้อยู่นะคะ อันนี้เอาไปกินเก็บเอาไปกินได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะปรับปรุง พื้นที่อิฐบล็อกของเราอย่างไรนะคะ ขึ้นแปลงอย่างไร การทำอิฐบล็อกเป็นแปลงมันง่ายนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนพื้นที่ สะดวก และอีกอย่างหนึ่งดินที่ อยู่ในแปลงเนี่ยเขาจะไม่ไปไหนเขาอยู่ในแปลง ถ้าเราบำรุงดิน ดีอยู่แล้ว ส่วนใหญ่บ้านครูมันเขาจะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอก ต้องเป็นปุ๋ยคอกตากแห้งด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแมลงกินราก พืช นะถ้าเราเอาปุ๋ยที่ซื้อจากชาวบ้านที่เขายังไม่ตากแห้งนะคะ พืชเราก็จะตาย เล็งอยู่นานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำบล็อก ที่ง่ายต่อการดูแลสะดวกง่าย อยากจะบอกว่าการดูแลดินเนี่ยเราก็ให้ บำรุงไปเถอะนะคะ เราไม่ต้องเสียดาย ดินบ้านเราถ้ามันไม่สมบูรณ์เราก็ซื้อดินที่เขาขายมาผสม แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเป็นหลักนะคะ ประเภทขี้วัวขี้ควายตากแห้ง หรือประเภทเป็นเม็ดๆก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่ครูใช้เป็นเม็ด มันง่ายดีนะคะ แล้วก็ศึกษาดูถ้าซื้อเพจไหนก็ซื้อเพจนั้นไปเลย จะได้ไม่เสียใจถ้าไปซื้อเพจอื่นอาจจะมี ที่เราไม่ไว้วางใจเราก็ต้องหาเพจที่เราถูกใจสักหนึ่ง เพจวันนี้จะมาปลูกคะน้า นะคะ ปลูกคะน้าเห็ดหอม เพราะว่าติดใจปลูกคราวที่แล้วมันต้นอ้วน ก็เลยติดใจเอามาปลูกอีก ส่วนอีกส่วนหนึ่งจะเป็นคะน้าฮ่องกง ค่ะซื้อ มาเพราะว่าไม่มีเวลาเพาะ นะคะ ช่วงนี้ก็จัดการเรียนการสอนแล้วก็มีการปรับ เปลี่ยนหลักสูตรใหม่ ก็เลยไม่มีเวลานะคะ อันไหนที่ทุ่นแรงได้เราก็จะทุ่นแรงแต่ถ้าเรามีเวลาเราก็ปลูกเพาะเองได้นะคะ สามารถเพาะเองได้ จัดการวางเรียงกันไปก่อนนะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มตูดเข้าไปแล้วก็เอาเขาออกมาให้หมดก่อนจากถาดเพาะแล้วก็เอาวางเรียงไว้ แล้วถึงจะมาปลูกมันจะใช้เวลารวดเร็วหน่อย นะคะ แป๊บเดียวเราก็สามารถปลูกผักเสร็จแล้ว อันนี้ง่ายต่อการดูแลมากนะคะ รดน้ำดูแลแล้วก็ดูเรื่องของ แมลง อันนี้ซื้อผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ลองมาปลูกดู ในแปลงว่าจะสวยไหม เหมือนเดิมเอาไม้ลูกชิ้นนะคะ เสียบตูดเขาออกนะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็บีบ แล้วก็เสียบตูดเขาออก รากเขาจะได้ไม่ ขาด ก็ทำการวางเรียงไว้ว่าเราจะปลูกแถวละเท่าไหร่ แล้วก็จากการปลูกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว